ดื่มน้ำก่อนนะครับพี่สิน
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้ผมเพิ่งโทรหาพี่พึกเองนะครับ พี่สินลองโทรกลับไปสิครับ
พึกคอยโทรบอกอ้นตลอดเวลาเลยหรอว่าเขาทำอะไรบ้าง ดูสนิทกันดีนะ
เปล่าหรอกครับ ผมเป็นคนโทรหาพี่พฤกษ์เอง ผมเป็นห่วงเขานะครับ
ห่วงอะ ห่วงแบบไหนล่ะ
ทำไมพี่สินถามแบบนี้ล่ะครับ
เปล่า พี่ก็แค่หาเรื่องถามไปเรื่อย อ้นอยู่ที่นี่ก็ดีแล้วนะ พี่มีเรื่องคุยกับอ้นอยู่พอดี
พี่สินมีเรื่องอะไรเหรอครับ
เรื่องพี่กับพึก อ้นรู้แล้วใช่ไหม ว่าพี่กับพึกคบกันแบบไหน
พอทราบครับ
ปรางบอกใช่ไหม ปรางบอกพี่หมดแล้ว ว่าให้อ้นตีสนิทกับพึก ทั้งพี่ ทั้งพึก ทั้งอ้น เราเป็นเหมือนกัน อ้นคงเข้าใจใช่ไหม ว่าทำไมพี่ต้องปิดบังเรื่องของพี่ และทำไมพี่ถึงต้องให้อ้นช่วยตีสนิทกับพึก
เข้าใจสิครับ ก็เรามันหัวอกเดียวกันนี่ครับ เป็นลูกชาย ที่พ่อหวังให้เป็นผู้ชาย ต้องสืบสกุลให้เขา แล้วก็ต้องมีลูกมีหลานให้เขา
แต่พี่ไม่อยากมีลูก พี่เกลียดการนอนกับผู้หญิง
งั้นคืนนี้ พี่ก็ไม่ต้องนอนกับผู้หญิงสิครับ
เดี๋ยวเอาแฟ้มเอกสารไปให้รองหัวหน้าเซ็นด้วยนะ
ได้ค่ะ
ผมเอาเอกสารมาให้พี่สินตรวจครับ
เข้ามาสิอ้น
งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะ
เชิญ
เมื่อคืนถึงบ้านกี่โมงแล้วครับ
เที่ยงคืน
พี่พางถามไหมครับเนี่ยว่าไปไหนมา
ถาม แต่พี่มีเหตุผลของพี่ ไม่ต้องห่วง
ต้องห่วงสิครับ ผมกลัวพี่จะมาคุยกับผมไม่ได้อีก เนี่ย เมื่อเช้าพี่พึกเพิ่งโทรมา บอกว่าต้องอยู่บ้านพ่อบ้านแม่อีกตั้งหลายวัน นี่เท่ากับว่า ผมต้องอยู่คอนโดพี่พึกคนเดียว อีกตั้งหลายคืนนะครับ
อยากให้พี่ไปอยู่เป็นเพื่อนหรือเปล่า
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้า ยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น ไม่มีอะไรไกลกว่าแค่ความสัมพันธ์ชั่วคราว ทำอะไรต้องซ่อนต้องหลบ ยังอดทนก็ได้คบกันไป ไม่มีคำว่าเมื่อไร อยากเมื่อไรจะมา คำว่ารอสักวัน มันก็เป็นแค่เพียงสัญญา ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้า ยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น ไม่มีอะไรไกลกว่า